กระเป๋าดีเจเพชรจ้ามีมูลค่ามหาศาลราคามากถึง สองร้อย ล้าน ถือเป็นคุณพ่อคนเก่งอีกคนในวงการบันเทิงสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรคุณพ่อลูกชายสุดหล่อน้องไทก้าซึ่งเป็นอีกคนที่ชื่นชอบการสะสมรถยนต์หรูและนาฬิกาแบรนด์หรูอีกด้วยล่าสุดวันที่หนึ่งกรกฎาคมดีเจเพชรจ้าโพสต์คลิปอวดกระเป๋าสองร้อยกว่าล้านพร้อมแคปชั่นครับใบนี้สองร้อยกว่าล้านติดตามดูได้ครับในรายการดีเจเพชรจ้า Unbox โดยคลิปดังกล่าวดีเจเพชรจ้าเปิดให้ชมกระเป๋ามูลค่าสองร้อยกว่าล้านบาทบอกเลยว่าต้องร้องว้าวเลยทีเดียวเพราะภายในกระเป๋าเต็มไปด้วยนาฬิกาหรูหลายเรือนซึ่งแต่ละเรือนหรูหราสวยงามมากทำเอาแจงปุณณาสาภรรยาสาวของตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากได้ full diamond รวมถึงบรรดาแฟนคลับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามมากอาทิเกินต้านคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยงามมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนมีบุญได้ครอบครองและสวยงามขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ